เพื่อนๆวันนี้มาทำกุ้งชุบแป้งทอดนะ กุ้งชุบ แป้งทอดชุบเกล็ดขนมปังค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะ กุ้งแกะเปลือกแล้วค่ะ เว้นห้างเอาไว้เพื่อความสวยงาม อันนี้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่าเป็นน้ำเย็นที่ออกจากตู้เย็นนะ เอามาไว้ผสมละลายแป้ง มันจะทำให้แป้งเกาะตัวกุ้งดีค่ะ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปัง นี่เป็นแป้งชุบแป้ง อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ไข่ กับกุ้งนะคะ เดี๋ยวมาแล่วิธีขั้นตอนการละลายแป้งนะคะ นี่นะคะเพื่อน แป้งทอดกรอบใส่ลงไป กะประมาณให้พอดีกับตัวกุ้งนะเพื่อน นี่จ้า แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่ไข่นะเพื่อน ไข่สองฟอง แล้วก็ผสมคนคนให้เข้ากันเลยนะเพื่อนนะ ตีตีให้เข้ากับไข่กับแป้งก่อนนะ แล้วค่อยเติมน้ำเปล่าทีหลังเพื่อน น้ำเปล่าต้องเป็นน้ำเย็นนะเพื่อน น้ำเย็นที่ออกจากตู้เย็น มันจะทำให้ตัวแป้ง จับเกาะตัวกุ้งได้ดี นี่นะ ตีไปเรื่อยๆจนว่าทุกอย่างมันเข้ากันดีนะเพื่อน นี่นะเพื่อนๆวิธีเอากุ้งชุบ กับแป้งนะ กุ้งที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะกับแป้งที่เราผสมมันแล้วก็ชุบลงในตัวกุ้งเลยเพื่อน นะมันจะนับนับแบบนี้นะเพื่อนนะ ชุบแล้วก็ เว้นช่วงห้างไว้นะเพื่อน ชุบแป้งเสร็จแล้วเราก็เอาไปชุบกับเกล็ดขนมปังนะเพื่อนแบบนี้นะ ชุบเกล็ดขนมปัง ให้แป้งขนมปังมันเกาะทั่วๆ ตัวกุ้งแบบนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็เอาตัวลงกระทะร้อนเลย จ้า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะเพื่อน อันนี้นะเผื่อนเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มกุ้งชุบแป้งทอดซ่าทำเองน้ำจิ้มเคี่ยว น้ำตาลทรายใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ ใส่พริกป่นแบบหยาบนะเผื่อนแล้วก็กระเทียมสับ นี่นะคะเคี่ยวให้มันแข็งๆแบบนี้นะเผื่อน ถ้าใครมี น้ำเชื่อมแบบสำเร็จรูปก็ใช้น้ำเชื่อมสำเร็จรูปแบบชนิดข้นได้เลยนะแต่นี่ถ้าไม่มีซะก็ ใช้น้ำเคี่ยวกับน้ำตาลน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู นิดนึงให้มันเปรี้ยวๆแล้วก็ ใส่เกลือแล้วก็เนี่ยพริกป่นแบบชนิดหยาบแล้วค่ะมีกระเทียมสับนะเพื่อนๆนะก็จะออกมาแบบนี้นะเป็นน้ำจิ้ม อร่อยมากเพื่อนอันนี้ทำไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวพร้อมตักใส่ถ้วย